ฮัลโหล วันนี้
ครับ
มาเปิด
ยินดีต้อนรับสู่ รายการคุณอ้ำนะฮะ
คือว่าคน นี่ครับคนนี้เป็นเจ้าของไอดีครับผู้มีพระคุณให้ ไอดี
Gmail ฮะ
YouTube ให้ ไอดี YouTube ให้อะอ๋อ
พอได้ว่าเอดีอ้ำเขาใช้ไม่ได้นะครับผมเลยให้ Gmail
ใช้ไม่ได้ครับ ผมสมัครแล้วผมใช้ไม่ได้ครับไกลหน้าของครับ
<laughs> อ้าวอ้ำเอาจะตั้งชื่อ
นี่ให้
channel อะไรดีอะโคออฟเซเนาะ
เดี๋ยว ให้ ID การิน่าไว้ใต้ล่างแล้วกันเนาะ
ครับผม
ใครอยากคุยก็เอามาเลย จัดไป
นะ
แต่
โอเคฮะ
อย่ามาตอนเช้ามากนะเช้ามากไปโรงเรียน
ครับผม
เช้ามากไปโรงเรียน
<laughs> อันนี้ผมอยู่ป .6 อ้ำก็อยู่ป .5 นะฮะ
แต่
ก็คือ
ไม่ได้เป็นพี่น้องกันนะไม่ได้เป็นพี่น้องกัน
เรา ไม่ได้เป็นพี่น้องกันนะฮะ เขาเรียกว่าอยู่ต่างจังหวัดกันนะฮะ
ผมอยู่พระสมุทร
เขาเรียกว่าเจอเกมในคิวคราฟกันนะ
คิวครับเดี๋ยวคลิปหน้าถ่ายกันเนาะ คลิปหน้า
บอกมาเถอะ
ถ่ายกันเนาะวันนี้ก็มาประชาสัมพันธ์เปิดคลิปครั้งแรก
ครับผมคลิปแรกของคุณอ้ำนะฮะ
อ๋อก็แค่นี้แล้วกันเนาะครับ
ครับขอบคุณครับ
เอ้ยเดี๋ยวกดผิด